สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ไฟอยู่ที่จังหวัดตราดกับพี่ลุกนะคะ ตอนแรกพี่ลุกบอกว่าจะพามาเที่ยวทะเล แล้วเรามาอยู่ในแบบ
ทะเลก็ใกล้ที่นี่ครับไฟเดียวไปครับ
จริงเหรอแล้วนี่คือเรามาทำอะไรกันอยู่
ก็ต้องหาอะไรกินครับหิวไหมครับ
อ๋อมาหาของกินในป่าค่ะ
ใช่ค่ะ พอดีงบที่เราใช้ก็หมดกับเที่ยวก็ของกินงบไม่เหลือนะครับต้องหากินเอง
อ๋อ หมดกับค่าเดินทางค่าแวะเซเว่นหมดไปแล้วนะคะ
ใช่งบก็หมดแล้วต้องหาอะไรกินในป่าครับ
คุณพี่จะพาเราไปเก็บผักใช่ไหมคะ
ครับเป็นหัวข่าใช่ครับผมเป็นหัวข่าหัวข่า
อ๋ออันนี้เลยเหรอ อันนี้คือต้นอะไรนะคะ หัวข่า
มันจะเป็นสี
เฮ้ย อันนี้สวยมากอ่ะ นี่พี่ลูกสู้ๆ
อ้าว
เดี๋ยวให้กำลังใจนะคะ
โอเค
เอาไปใส่
อืม
ก็กินกับน้ำพริก
ไอ้นั่นป้าต้มยำพี่ลูก
ได้ได้
ก็คือตอนนี้
แต่นี่ มันเป็นข่าอ่อนถ้ากินสดๆจิ้มน้ำพริกอะไร
ที่เรา ไม่ได้บอกว่ามันเผ็ดครับพี่ มันเผ็ดมาก
เอาพี่ลูกไม่เคยกินสดๆเหรอ
ไม่เคยกินสด
เราได้ไอเทมใหม่เหรอคะ
เราได้ผักบูดครับ แต่ไม่พอนะ
ผักกูด
ต้องหาอีก
ยอดเดียวไม่พอ
ยอดเดียวไม่พอครับสองยอดก็ยังไม่พอครับโอ้อร่อย
มันกินได้เลยไหมอะ
กินได้ครับ ได้
ยังไงครับ ลุยน้ำ
ลุยน้ำไปหาผัก
ไปตลาดง่ายกว่าไหม
วิถีคนป่า ทำไมไม่ไปตลาด
ไป <laughs> มาตลาดต้องหาแบบนี้
น้ำเย็นมาก
อ๋อโอเค
น้ำ
เออ
Navigator มากๆค่ะ
ระวังหน่อยนะข้างบนมันเป็นผานะ
เป็นผา อันนี้คือน้ำตกท่าเส้น ก่อนจะเห็นน้ำตกก็เจอฝนตกไปเรียบร้อยแล้ว ฝนเพิ่งจะหยุดนะคะ เราจะไปดูน้ำตกท่าเส้นกัน ไม่รู้อะไรอ่ะ
ถึงแม้ว่าลุยป่าก็ยังสวยงามนะ
Mermaid ค่ะ เป็นธีม mermaid
รักษาความเป็นชนีไทยเสมอนะดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ และนี่ก็คือผักที่เราเก็บมาได้แล้วนะคะ มีอะไรบ้างคะพี่ลุก
ขมิ้นเหลือง
อันนี้คือขมิ้นเหลือง ผักกูด
ผักกูดป่า
ป่า แล้วอันนี้ก็คือข่าป่า เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอร่อยๆกินกัน พี่ลุกจะเป็นคนทำให้ฝ้ายกินใช่ปะปรุงแบบอร่อยสุดยอดได้ไหมเพราะว่าเราหามาอย่างยากลำบาก
โอเค หามายังลากลำบากนะครับลูกต้อง
รัก <laughs> ยากลำบากค่ะ
ยากลำบากต้องทำอร่อยเลิศค่ะ
ไปดูกันค่ะ
ว่าจะรอดไหม จะมีเรื่องโอ้โห ยิ่งผัดยิ่งเหลือง
ผัดเดี๋ยวมันจะดำจากเหลืองจะดำนะคะพี่ลุก ว้าว
ว้าว มันยังกรอบอยู่นะ
เฮ้ยกรอบ
ผัดเคี่ยวเหลืองไฟแดงด้วยเชฟลูก
เดี๋ยวเราจะต้องนั่งสปีดโบ๊ทไปที่เกาะหมากกันนะคะ น่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 50 นาที
เราจะไปมักกะธานี
นี่ ที่พักของเราคือ
มักกะธานี
มากาธานี
มักกะธานี
มากาธานี
มักกะธานี
ถึงที่พักแล้วค่ะเพื่อนๆมหาธานีรีสอร์ท อยู่ติดชายทะเลตรงนี้เนี่ยมันสวยมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะ บรรยากาศที่นี่แบบว่าส่วนตัวสุดๆสวยมากแล้วก็มีแบบว่าพื้นเป็นรันเวย์นะคะเอามาเล่นเดินแบบกับเพื่อนๆได้เลยพอมามุมนี้ก็จะเห็นรีสอร์ทแบบเต็มๆ อรุณสวัสดิ์ค่ะวันนี้เราจะไปล่องเรือโซลาร์เซลล์กันนะคะ สวยงามมากค่ะคุณแม่
โอ้ไฟจะได้กินบนเรือโซลาร์เซลล์
ของโปรดค่ะของโปรด
ของโปรด
ของโปรดรสเหลืองรสแดงเอาแดงหรือเหลืองเหลืองหรือแดง
ไม่ได้เป็นสายแดงนะ
<laughs> ป้าค่ะสายเหลือง
อืม
เราจะเดินทางไปที่เรือโซลาร์เซลล์ไปละสายแดง
สายแดงมาแล้ว
โอ้โห
เหี้ย
ไปอะรองเท้าเก๋มากค่ะดาวเทียมใช่ไหม
มีแต่
fake star หรือเปล่านี่ระหว่างทาง
นะ
ตื่นเต้นไหมคะพี่ลุกไปดำน้ำ
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากดูว่าไฟจะจมหรือเปล่า
<laughs> น้ำฟ้ามากเลยอะใสมาก เป็นเรือโซลาร์เซลล์ลำแรกในทะเลนะคะข้อดีของเรือลำนี้ก็คือยังไงนะคะพี่ลุก
คือช่วยอนุรักษ์ปะการังช่วยลดลงภาวะ
อ๋อ
เรื่องกระจก
คืออนุรักษ์ปะการังเพราะว่าเรือนี้ไม่ได้ใช้แบบเครื่องยนต์แล้วก็ไม่มีเสียงดัง
เสียงเงียบมากนะครับดูสิฟังสิ
เสียงเงียบ ทำให้เรารู้สึกว่าได้ยินเสียงคลื่นแบบชัดมากนะคะไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวน
จะดำน้ำไหม
ดำค่ะ
ว่ายน้ำได้ไหมครับ
นิดนึง
จมไหมครับ
ไม่จมเพราะว่ามีไขมัน
แต่ไม่มีใครมันไม่มีใครมันเลยค่ะน้องไฟ
มี นี่ไง นี่คือหลังคาที่ทำด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ไอ้น้ำเย็นสบายพอดีเลย น้ำใสมากเย็นมากเดี๋ยวเราจะต้องไปเรืออันนั้นใช่ไหมคะก็จะขึ้นเรืออีกลำหนึ่งเล็กๆจริงอุ้ยมีที่พายอันนี้คือเราพายไปเองใช่ป่ะ
เดี๋ยวลูกพายให้ครับ ให้คุณผู้หญิงนั่งหน้าค่ะ
เราพายได้ อันนั้นใช้พลังแสงอาทิตย์นี่คือพลังผู้ชาย
ไปขวาไปขวา นั่นสิ
สนุกดีเพราะว่าไม่ได้พายเอง
พร้อมดูปะการังไหมครับ
พร้อมค่ะ
1 2 3
เอาไปเลยเหรอ
พร้อมไหมครับ
พี่ลูกโดด
คิดว่าบอกว่าพร้อม
พี่ลูกโดดเดี๋ยวฝ้ายจะค่อยลง
เดี๋ยวพร้อมกันได้ไหม one
ชื่อ
two three เป็นไงครับไฟ
เข้มมากอ่ะ
นะ โอเคบอกไปเลยนะไม่ต้องกลัว เดี๋ยวกลับมาคุยกับกล้องนี้
มา
เป็นไงน้องไฟ
เป็นไงบ้างคะ
ง่ายกว่าไหมครับ
ง่ายสบายมาก
โอเคเป็นไงครับ
ถึงแล้วครับปะการังอยู่ด้านล่างแล้ว
สนุกมาก
เที่ยวทะเลกับพี่ลูก สนุกไหมครับ
เที่ยวทะเลจริงๆอ่ะ จุ่มทะเล
ปกติเที่ยวทะเลว่ายน้ำแบบนี้ไหม
ไม่เลยแล้วก็เล่นอยู่ชายหาดเธออันนี้มาแบบกลางทะเลมาก
โอเคครับ
ปะการังอยู่ข้างล่างนะครับ
ของจริง
เกาะเชือกตามมาครับจังหวะนี้
คัปเตนลุคสเปโร่จะพากลับกรุงเทพเลยครับ
อ๋อจำทางได้ใช่ไหมคะ
จำได้ครับ
อันนี้คือขับกลับกรุงเทพเลย
เดี๋ยว เซลฟี่ก่อนค่ะ
อ่ะเซลฟี่ โอเคค่ะ ไปส่งไฟลง
ทางไม่มี
BTS นะคะ
ตรงไฟลง BTS สถานีไหนครับ
ค่ะ หมอชิด
จำทางก็มีแผนที่นะมี Google Map
Google Map
มี Google Map
โอเค งั้นเดี๋ยวฝ้ายไปนอนรออยู่ท้ายเรือถึงแล้วปลุกด้วย
โอเคได้ครับโอเค
โอเคค่ะ น้องค่ะ
ไปนอนยาวนะครับนู่นนะ
ขับดีๆนะคะ
ได้ครับนู่นนะครับ
อย่าเมาเรือนะ
ตุ๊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 